สวัสดีครับ ชื่อครูธีภพเหมวิไลหรือครูบอยนะครับ สอนว่ายน้ำชั้นอนุบาลนะครับ จากครั้งที่แล้วนะครับครูได้มาแก้ไขข้อบกพร่องนะครับ ในการตีขาของนักเรียนนะครับ ให้เหยียดขาตึงนะครับ ไม่งอเข่านะครับ วันนี้นะครับครูก็จะมา แก้ไขข้อบกพร่องนักเรียนนะครับ ในการจับโฟมสั้นครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ครับ เดี๋ยวเรามาวอร์มพร้อมกันนะครับ จะได้ วอร์มเสร็จแล้วนักเรียนจะได้รู้สึกกระปรี้กระเปร่าแล้วก็นักเรียนจะตื่นตัวในการว่ายน้ำนะครับ มาดูกันเลยครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับวันนี้นะครับครูจะมาแก้ไขข้อบกพร่องของนักเรียนนะครับในการจับโฟมสั้นครับโฟมสั้นอย่างที่ครูเคยสอนนะครับ ว่านักเรียนนะครับ จับขวานี่นะครับ ซ้ายอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ ทีเนี้ยมันจะมีปัญหาที่นักเรียน เวลานักเรียนตีขาแล้วมันไม่ค่อยไปใช่ไหมครับ อย่างหนึ่งนะครับที่เราจะต้องบังคับโฟมเนี่ยคือตอนออกตัวนะครับ ให้นักเรียนกระดกโฟมขึ้นนิดนึงนะครับ เพื่อให้มันไม่กินน้ำนะครับ มันจะได้ออกตัวไปง่าย ๆ แล้วก็นักเรียนนะครับอย่ากดโฟมแบบนี้นะครับ อย่ากดโฟมแบบนี้นะครับถ้ากดเป็นยังไงครับ กดโฟมลงไปปุ๊บมันก็ไม่ไปอยู่ดีครับ มันก็จะสะดุดไปสะดุดมาแบบนี้ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอยากให้นักเรียนนะครับ อย่าเอาโฟมขึ้นแบบนี้นะครับ อย่าเอาโฟมขึ้นแบบนี้ ทั้งหมดนี่คือท่าทางที่ผิดทั้งหมดนะครับ อยากให้นักเรียนนะครับ ยืดแขนไปให้ตรงๆแบบนี้นะครับ แขนตึงนะครับ แขนตึงนี่แหละครับ แบบนี้คือท่าที่ถูกต้องนะครับ
แต่เรามาดูการจับโฟมแบบ ที่หนึ่งนะครับโฟมสั้นนะครับ อย่าง เขาเรียกว่า อย่างถูกวิธีที่สุดเลยนะครับ ข้อหนึ่งนะครับ ก็ให้นำแขนทั้งสองข้างวางบนโฟมนะครับ โดย เอามือจับที่ส่วนต้น ของโฟมนะครับ ตรงส่วนโค้งนะครับอันนั้นคืออย่างที่หนึ่งนะครับ อันที่สองก็คือการจับโฟมในแบบเนี้ยส่วนหัวจะไม่ลงน้ำเนื่องจากตัวเราอยู่บนโฟมใช่ไหมครับ ก็คือหัวตั้งนะครับ มองไปข้างหน้านะครับสามนะครับ ให้ทำตัวเหยียดตรงนะครับ ในลักษณะผ่อนคลายไม่ต้องเกร็งนะครับ การเกร็งอาจจะทำให้พลิกหรือเอียงได้ หรืออาจจะทำให้เสียหลัก อันนี้จะเป็นกันมากนะครับ ในหมู่นักเรียนเพลินเกร็งครับ พอเกร็งปุ๊บมันก็ส่ายไปส่ายมานะครับ ให้เรียนทำตัวสบายๆนะครับ นักเรียนคิดว่าน้ำนะครับ เราอยู่กับน้ำเราก็ต้องทำตัวสบายๆนะครับ ข้อสี่ เมื่ออยู่บนโฟมแล้วนะครับ ก็ทำการเตะขาแบบเดียวกับที่เตะขาบนบกไปเรื่อยๆนะครับนะคุณถึงบอกว่านั่นแหละที่นักเรียนเกิดความเคยชินแล้วก็ให้นักเรียนเตะขาในน้ำแบบนั้นแหละครับ นักเรียนก็จะได้เป็นอัตโนมัตินะครับทำได้โดยอัตโนมัติ ข้อ5นะครับ การทำเช่นนั้นจะทำให้เราเคลื่อนไปด้านหน้าครับ ตอนแรกอาจจะฝึกให้ไปทางสั้นของสระก่อน ใช่ครับ เราต้องอยู่ระหว่าง ขวางของสระนะครับ เพื่อให้นักเรียนเนี่ยได้ยืนได้ง่ายๆ อยู่ตรงที่น้ำตื้นนะครับ แล้วก็ขวางระยะทางก็ไม่มากครับทำแค่นั้นก่อนให้เก่งก่อนนะครับ แล้วก็ไปทางยาวๆนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ การฝึกแบบนี้ครับจะเป็นการฝึกกำลังขา ซึ่งการว่ายน้ำนั้นกำลังขานั้น มีส่วนสำคัญเป็นอย่างมากนะครับ คืออะไรครับมีส่วนกำลังขามีส่วนสำคัญก็คือเป็นการทำให้นักเรียนเคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้ครับ ขาเนี่ยเป็นหลักเป็นตัวขับเคลื่อนเลยนะครับ เมื่อฝึกกำลังขาจนชินแล้วครับ ก็อาจเปลี่ยนมาเป็นฝึกกำลังขาด้วยโฟมในน้ำดูนะครับ ซึ่งการฝึกการเตะขา โดยโฟมในน้ำนั้นก็จะมีอยู่2แบบครับ แบ่งตามลักษณะการจับโฟมนะครับ ก็คือ1การจับโฟมแบบที่ จับตั้งแต่ส่วนขอบบนของโฟมจับทั้งแขนครับ อันนั้นเรียกว่าโฟมสั้นนะครับ คือนักเรียนจับให้มั่นนะครับ อย่าให้กระโดกกระเดกนะครับ แล้วนักเรียนจับนะครับ อย่ากดโฟมลงไปในน้ำนะครับ อย่าทิ้งน้ำหนักตัวไปที่โฟมครับ ให้โฟมเนี่ยเป็นตัวช่วยให้นักเรียนนะครับ พยุงตัวในน้ำครับ แล้วก็อย่า ส่ายนะครับ พยายามจะส่ายโฟมนะครับ จะพยายามรักษาสมดุลของตนเองนะครับ2นะครับ การจับโฟมแบบที่จัดเฉพาะส่วนปลายของโฟมหรือว่าเป็นเขาเรียกว่าการจับโฟมยาวนั่นเองครับการจับแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นการ จับแบบที่ต้องเรียนต้อง มีการหายใจไปในน้ำด้วยครับ หรือเป่าฟองนะครับ หายใจเข้าแล้วก็เป่าไปนะครับ แล้วก็ตีขา อันนี้ก็จะเรียกว่าการ จับโฟมยาวนะครับ อันนี้ข้อ สำคัญอย่างหนึ่งก็เหมือนกันก็คือนักเรียนอย่างอแขนนะครับ ทั้งสองอย่างเนี่ยต้องแขนตึงนะครับ นักเรียนจะได้เกิดความเคยชินนะครับ บางคนนะครับ แขนงอแล้วจับโฟมเนี่ย จะดูไม่สวยนะครับ แล้วไม่เกิดการสมดุลด้วยครับ
วิธีการจับโฟมสั้นนะครับ โฟมเราจะจับทั้งหมด2แบบโฟมสั้นคือจับข้างบนหัวโฟมแบบนี้นะครับและในแบบที่2คือจับโฟมยาวจับท้ายโฟมแบบนี้ ในทักษะแรกเราจับโฟมสั้นนะครับจับโฟมสั้นเราจะคลิกเท้าแขนตึงนะครับและเราไม่ต้องก้มเป่าลมดำน้ำเป่าลมเราจะคลิกเท้าไปถึงฝั่งนู้นนะครับเอาพร้อมโฟมสั้นช้าๆนะเริ่ม พุ่งตัวออกไปแล้วเราก็คลิกเท้านะครับคลิกเท้าไปเรื่อยๆแขนตึง แขนเราต้องตึงตัวตรงนะครับแล้วคลิกเท้าไปให้ถึง นะครับผม พอถึงแล้วนะครับ เราก็จับขอบสระ เอาไว้
ที่นักเรียนนะครับจับโฟมสั้น ด้วยท่าทางที่ถูกต้องนะครับ แขนตึงแล้วนะครับ อย่างนี้นะครับจะช่วยให้นักเรียนนะครับ เกิดความสมดุลขึ้นในน้ำนะครับ แล้วนักเรียนก็จะลอยตัว แล้วก็เตะขาไปข้างหน้าได้อย่างคล่องแคล่วและ
ผมจะพาทุกคนไปดู 7 วิธีเอาตัวรอดในขณะลงเล่นน้ำที่จะช่วยชีวิตคุณได้ 100% นะฮะและจะพูดถึงการเล่นน้ำแล้วนะครับหลายคนก็คงจะนึกถึงทะเลและน้ำตกแต่การเล่นน้ำในที่เหล่านี้นะฮะก็อาจจะไม่ได้สวยงามเสมอไปหรอกเพราะเราต้องเตรียมความพร้อมตลอดเวลาถึงอันตรายต่างๆที่จะเกิดขึ้นในขณะที่เรากำลังเล่นน้ำเพราะฉะนั้นนะครับเรามาดูวิธีการเอาตัวรอดจากเหตุการณ์ไม่คาดฝันต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นในขณะที่เรากำลังเล่นน้ำอยู่นะฮะว่าจะมีอะไรบ้างเราไปเริ่มจากอันดับที่7ก่อนเลยดีกว่า อันดับที่7วิธีเอาตัวรอดจากการจมน้ำที่ถูกต้อง อันนี้นะครับถ้าเราเจอเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยอย่างแรกเลยนะครับห้ามตกใจเด็ดขาดแต่ให้เราลอยตัวอยู่นิ่งๆพยายามลอยตัวอยู่ที่ผิวน้ำโดยใช้กำลังให้น้อยที่สุดเพราะเราจะได้ไม่เมื่อยและไม่หมดแรงและเมื่อเราหายใจเอาอากาศเข้าไปในปอดแล้วนะครับปอดของเราก็จะเป็นเหมือนชูชีพพยุงเราไว้ไม่ให้จมน้ำซึ่งทุกคนเนี่ยสามารถลอยตัวอยู่ในน้ำได้เพราะความหนาแน่นของร่างกายนั้นมีน้อยกว่าน้ำแต่การที่บางคนไม่สามารถลอยตัวในน้ำได้ก็เป็นเพราะว่ามีการเกร็งส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายและสำหรับบางคนอาจจะมีกระดูกและกล้ามเนื้อที่ใหญ่มีน้ำหนักตัวที่มากทำให้ลอยตัวอยู่ในน้ำลำบากกว่าปกติซึ่งช่วงขาอาจจะจมน้ำนะฮะแต่ให้ช่วงอกของเราลอยน้ำไว้ก็แล้วกันโดยการลอยตัวบนผิวน้ำนั้นมีอยู่2แบบนะฮะก็คือจะนอนหงายให้ปากและจมูกโผล่พ้นจากน้ำเพื่อหายใจก็ได้หรือนอนคว่ำลำตัวลอยน้ำและเงยหน้าขึ้นมาหายใจก็ได้ซึ่งการลอยหงายนั้นนะครับจะเก็บแรงได้มากกว่าบางคนอาจจะลอยได้ทั้งวันเลยก็มีแต่หากมีคลื่นลมแรงเมื่อไหร่อาจจะต้องเปลี่ยนเป็นลอยคว่ำซึ่งจะเป็นวิธีที่ปลอดภัยกว่านะฮะและในกรณีที่เราเองเป็นผู้ประสบภัยทางน้ำนั้นไม่สามารถว่ายน้ำเข้าหาฝั่งได้ในขณะที่รอความช่วยเหลืออยู่นั้นนะครับอย่างแรกที่เราต้องทำเลยก็คือควรตั้งสติให้ดีอย่าตื่นตระหนกพยายามปลดเสื้อผ้าหรือเครื่องประดับที่หนักออกไปให้หมดเพราะสิ่งเหล่านี้แหละครับจะพาให้เราจมน้ำเร็วยิ่งขึ้นจากนั้นให้เราอยู่ในท่านอนหงายให้ใบหน้าโผล่พ้นน้ำเข้าไว้ปล่อยตัวไปตามธรรมชาติและที่สำคัญที่สุดคืออย่าเกร็งตัวหายใจเอาอากาศเข้าปอดให้มากๆแล้วถีบขาคล้ายๆกับกบและใช้มือพายน้ำเบาๆก็จะช่วยให้เราลอยตัวอยู่ในน้ำและเคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้ในที่สุดนะครับ อันดับที่6เป็นตะคริวในน้ำอันนี้นะครับในกรณีที่เราเป็นตะคริวในน้ำเมื่อไม่มีคลื่นเนี่ยให้เรานอนหงายลอยตัวกางแขนกางขาออกและขยับแค่แขนมือเพื่อพยุงให้ตัวไม่เอียงจากนั้นนะครับให้เราหายใจเข้าออกเยอะๆแล้วหายใจออกแล้วรีบหายใจเข้าทันทีก็คือแบบว่าอย่าปล่อยให้ปอดของเรานั้นไม่มีลมนานเกินไป นั่นก็เพื่อให้ตัวเราลอยอยู่นิ่งแล้วก็รอให้ตะคริวค่อยๆคลายลงไปอย่างช้าๆและที่สำคัญที่สุดเลยนะครับการที่เราเป็นตะคริวในน้ำเนี่ยห้ามเราตกใจเด็ดขาดปล่อยให้ทุกอย่างสบายๆเป็นไปตามขั้นตอนที่ผมได้กล่าวไปจะดีที่สุดนะครับ อันดับที่ 5 เสื้อชูชีพก็พอทราบกันอยู่แล้วนะครับว่าเสื้อชูชีพนั้นสามารถทำให้เราลอยอยู่เหนือน้ำได้ซึ่งการลอยตัวเมื่อใส่เสื้อชูชีพนั้นก็เพื่อความปลอดภัยในเวลาที่เราพลัดพลาดตกลงไปในน้ำแต่ถึงเราจะใส่เสื้อชูชีพแล้วก็มีความเสี่ยงที่จะจมน้ำได้ทั้งนั้นแหละฮะหากเกิดอุบัติเหตุไม่คาดฝันขึ้นมาดังนั้นเราจึงต้องฝึกที่จะใส่และถอดเสื้อชูชีพให้ถูกวิธีเพราะอย่างน้อยต้องหัดลอยตัวเมื่อใส่เสื้อชูชีพเพราะถ้าเราลอยตัวและทรงตัวไม่เป็นนะครับเอาหน้าคว่ำลงน้ำเนี่ยก็อาจจะเอาชีวิตไม่รอดได้เหมือนกันนะ อันดับที่ 4 ไม่กระโดดลงไปช่วยเพื่อนที่กำลังจมน้ำ และถ้าเราเห็นเพื่อนกำลังจมน้ำอยู่นั้นนะครับอย่ากระโดดลงไปช่วยตามลำพังเด็ดขาดนะหากแต่ให้เราเนี่ยหาอะไรก็ได้ที่หาได้ในบริเวณนั้นยื่นให้เพื่อนแทนไม่ว่าจะเป็นกิ่งไม้เชือกหรืออะไรก็ได้ที่เราสามารถจะใช้ดึงเพื่อนเข้ามาที่ฝั่งและกลุ่มคนที่น่าเป็นห่วงมากที่สุดเลยก็คือเด็กๆซึ่งเด็กๆนะครับก็ต้องรู้ว่าการที่กระโดดลงไปช่วยเพื่อนที่กำลังจมน้ำอยู่นั้นเป็นเรื่องที่อันตรายมากเพราะเพื่อนที่กำลังจมน้ำอยู่อาจจะเกาะและกดเราลงไปใต้น้ำซึ่งอาจจะทำให้จมน้ำทั้งคู่ได้แม้จะถูกฝึกฝนมาเป็นอย่างดีก็ตามดังนั้นนะครับจึงมีหลักการให้ปฏิบัติอยู่3ข้อก็คือตะโกนโยนยื่นซึ่งการตะโกนก็คือตะโกนให้ผู้ใหญ่มาช่วยและการโยนก็คือโยนสิ่งของที่อยู่รอบตัวเช่นขวดน้ำถังน้ำแกนลอนกะละมังหรืออะไรก็ได้ที่มันลอยได้อะเพื่อให้เพื่อนเราเกาะและสามารถใช้ลอยตัวได้และอย่างที่3นะครับก็คือยื่นยื่นในความหมายนี้ก็คือให้เรายื่นสิ่งยาวๆอาจจะเป็นกิ่งไม้ให้เพื่อนจับแล้วดึงเข้ามาในฝั่งซึ่งวิธีนี้นะครับคือวิธีการปฏิบัติในขณะที่เรากำลังเห็นเพื่อนกำลังจมน้ำอยู่นะฮะ อันดับที่ 3 ฝึกว่ายน้ำให้ได้อย่างน้อย 20 เมตรอันนี้นะครับก็เพื่อเป็นทักษะในการว่ายน้ำเข้าหาฝั่งนอกจากการลอยตัวในน้ำให้ได้นาน 3 นาทีแล้วเด็กยังต้องสามารถว่ายน้ำได้ไกลถึง 20 เมตรเพื่อเป็นทักษะในการว่ายน้ำเข้าหาฝั่งหากพลัดพลาดตกลงไปในน้ำเด็กก็จะสามารถเอาตัวรอดได้เพื่อเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นมา อันดับที่ 2 ฝึกลอยตัวในน้ำอย่างน้อย 3 นาที อันนี้นะครับเนื่องมาจากว่าสาเหตุของการจมน้ำของคนส่วนใหญ่นั้นคือไม่สามารถลอยตัวขึ้นมาฝั่งได้ซึ่งการที่เด็กมักจะเล่นกันใกล้ฝั่งและพลาดตกลงไปในน้ำหรือการเล่นที่คึกคะนองรวมไปถึงการแข่งขันกระโดดน้ำแต่กลับไม่มีความสามารถที่จะลอยตัวขึ้นมาเพื่อที่จะเข้าหาฝั่งเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเด็กสามารถลอยตัวในน้ำได้นานถึง3นาทีเนี่ยเด็กที่พลัดตกลงไปในจุดที่ไม่ไกลจากฝั่งก็จะสามารถช่วยตัวเองได้ อันดับที่ 1 พยายามหลีกเลี่ยงจุดที่อันตราย และสำหรับจุดที่อันตรายสำหรับการเล่นน้ำก็คือ จุดที่มีน้ำไหลเชี่ยวกราด จุดที่มีน้ำตก จุดที่มีโขดหิน และจุดที่มีสาหร่าย แหน หรือบัว หรือสิ่งที่มันจะสามารถที่จะเกี่ยวขาเราเนี่ยห้ามเข้าไปใกล้นะครับ ซึ่งถ้าเจอแหล่งน้ำที่มีสิ่งอะไรพวกนี้นะครับ อย่าลงไปเล่นมันเลยจะดีกว่า นั่นก็เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองทั้งนั้นแหละครับ พี่น้อง และผมมีข้อควรปฏิบัติที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งมาฝากกันนะครับ นั่นก็คือ หากเกิดเหตุรถยนต์จมน้ำโดยที่มีตัวเราติดอยู่ภายในรถนั้น นาทีนั้นเราจะทำตัวยังไงฮะ ซึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร เพราะวินาทีนั้นคิดอะไรไม่ออกเพราะตกใจ ซึ่งจริงๆแล้วนะครับ ถ้าเราเจอเหตุการณ์รถยนต์กำลังจะจมน้ำเนี่ย สิ่งแรกที่เราต้องทำเลยนะครับก็คือ เราต้องตั้งสติให้มั่น คิดง่ายๆว่ามันไม่ยากเกินไปที่จะแก้ไขเมื่อเรายังมีสติ โดยในขณะที่รถยนต์กำลังเคลื่อนที่ไปในทิศทางที่กำลังจะตกน้ำนะฮะ อย่าปลดเข็มขัดนิรภัยออกจนกว่ารถจะหมดแรงกระแทก ซึ่งหลายคนเมื่อเห็นว่ารถกำลังจะเคลื่อนที่จะลงน้ำเนี่ย ก็จะปลดเข็มขัดนิรภัยออกในทันที ซึ่งในกรณีนี้นะครับอาจจะทำให้ศีรษะไปกระแทกจากแรงปะทะของผิวน้ำก็เป็นได้ บางคนอาจจะถามว่าอ้าวรถตกลงไปในน้ำแล้วเราจะออกยังไงล่ะ จะออกทางไหน ซึ่งวิธีการออกจากรถนะครับก็มีอยู่ดังต่อไปนี้นั่นแหละ วิธีที่1นะครับให้เราออกทางหน้าต่างของรถ อันนี้นะครับให้เรารอให้น้ำเข้ารถจนเกือบเต็ม และให้เราออกทางหน้าต่างเท่านั้น โดยใช้วิธีลดกระจกลง ซึ่งสำหรับวิธีนี้นะครับใช้ได้กับรถที่มีกระจกหน้าต่างแบบมือหมุนเท่านั้นนะฮะแต่สำหรับรถที่ใช้ระบบกระจกไฟฟ้าแล้วก็จากสถานการณ์จำลองพบว่าแม้รถจะจมอยู่ในน้ำระบบไฟต่างๆก็ยังสามารถใช้งานได้ดีอีกประมาณ10นาทีนู่นแหละครับและถึงแม้ว่าเครื่องยนต์จะดับคุณก็ไม่ต้องกลัวไฟจะช็อตแต่อย่างใดเพราะไฟในรถยนต์จะใช้ไฟกระแสตรงไม่เหมือนกับไฟบ้านซึ่งเมื่อโดนน้ำแล้วจะช็อตตายเลยเพราะฉะนั้นในรถยนต์จะไม่มีการช็อตแต่อย่างใดซึ่งการทำงานของกระจกไฟฟ้าเพียงไม่กี่วินาทีก็ยังสามารถพอมีเวลาที่จะทำงานได้และมันก็มีคำถามต่อไปอีกนั่นแหละครับว่าแล้วถ้าออกทางหน้าต่างไม่ได้จริงๆล่ะจะทำยังไงต่อไปคือถ้าเราออกทางหน้าต่างไม่ได้จริงๆนะครับก็ให้เราเนี่ยออกทางประตูไงล่ะเพราะทันทีที่รถยนต์นิ่งสงบอยู่ในน้ำเราจะไม่สามารถเปิดประตูรถได้ทันทีนั่นก็เป็นเพราะว่าแรงดันน้ำจากภายนอกจะทำให้เราไม่สามารถเปิดประตูได้ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจสหรัฐนะครับก็พิสูจน์ความจริงข้อนี้แล้วว่าจากการนำรถยกห้อยรถลงไปในน้ำนั้นแล้วให้ตำรวจทั้งที่อยู่ภายในและภายนอกรถลองพยายามเปิดประตูรถดูแต่สุดท้ายก็ไม่สามารถเปิดได้ดังนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือเริ่มต้นด้วยการปลดล็อกประตูที่เป็นแบบหมุดดึงหรือถ้าเป็นประตูไฟฟ้าก็ต้องกดปลดล็อกซะก่อนเมื่อน้ำเข้ามาภายในรถมากพอเกือบถึงหลังคานะครับจะทำให้ความดันภายนอกและภายในรถใกล้เคียงกันซึ่งจะช่วยให้เราสามารถเปิดประตูออกได้และก็ให้เรานะครับผลักบานประตูออกให้กว้างที่สุดแล้วรีบออกจากตัวรถทันทีแต่ถ้าเปิดทั้งประตูและหน้าต่างไม่ได้แหละครับเราจะทำยังไงต่อไป และเมื่อมันเป็นเช่นนั้นจริงๆเราไม่สามารถเปิดประตูหรือลดกระจกลงได้เนื่องจากเกิดแรงกระแทกและชนจนพังก่อนรถจะตกน้ำเนี่ยขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็ควรหาของแข็งมาทุบกระจกสิครับโดยเครื่องไม้เครื่องมือประจำรถที่เหมาะสมมากที่สุดเลยก็คือเหล็กขันน็อตที่มีอยู่ในถุงอะไหล่ซึ่งรถกระบะทุกชนิดไม่ว่าจะ4ประตูหรือแคบเนี่ยก็จะเก็บถุงเครื่องมือไว้ใต้เบาะหลังส่วนรถเก๋งต้องหาวัสดุที่เป็นเหล็กหรือของแข็งพอที่จะทุบกระจกให้แตกได้ก็อย่างเช่นแท่งเหล็กของหมอนรองคอบนเบาะซึ่งกระจกที่เลือกทุบนั้นมีหลักการอยู่ว่ากระจกน่าจะเป็นกระจกนิรภัยออกแบบให้แตกยากเพราะฉะนั้นนะครับเราก็ควรจะเปลี่ยนมาทุบกระจกด้านข้างจะดีกว่าซึ่งก็มีความเป็นไปได้ที่จะไม่สามารถทุบกระจกข้างให้แตกได้เพราะแรงดันน้ำจากภายนอกรถหากรถของเรายังจมน้ำไม่มิดคันหรือเราจะลองเลือกทุบกระจกด้านหลังดูเพราะเป็นส่วนที่จมน้ำหลังสุดซึ่งโดยปกติแล้วนะครับส่วนหัวของรถจะจมก่อนใช่ไหมครับและเมื่อเราทุบกระจกแตกแล้วก็ให้เราสูดลมหายใจเต็มที่และค่อยๆดันตัวออกจากรถซึ่งถ้ามีผู้โดยสารมาด้วยก็บอกให้เขาทำแบบเดียวกันหากมีเด็กก็ให้หนีบเด็กเข้าที่เอวแล้วออกมากับตัวเราทีละคนหากมากกว่านี้นะครับอาจจะเป็นอันตรายต่อตัวเราได้และจะพลาดไม่รอดกันหมดดังนั้นนะครับช่วยทีละคนแม้มันจะเป็นเสี้ยววินาทีที่ต้องรีบทำดีกว่าไม่ทำอะไรเลยและเมื่อเราหลุดพ้นออกมาจากตัวรถได้แล้วก็ให้เราปล่อยตัวขึ้นเหนือน้ำตามธรรมชาติหรือจะว่ายน้ำขึ้นมาก็ได้แต่ในกรณีที่น้ำลึกมากเราอาจจะมองไม่เห็นว่าทิศใดเป็นทิศใดเพราะว่าใต้น้ำนั้นมันมืดไปหมดแต่เราก็ไม่ควรใช้วิธีว่ายน้ำเพราะเราอาจจะว่ายน้ำไปในทิศทางที่ยิ่งจมลงไปอีกซึ่งในกรณีนี้นะครับควรปล่อยให้ตัวเองลอยขึ้นตามธรรมชาติหรือลองเป่าอากาศดูว่าฟองอากาศนั้นลอยขึ้นไปในทิศทางใดก็ให้เราว่ายน้ำไปในทิศทางของฟองอากาศขึ้นมาแค่นั้นเองนะครับก็จะสามารถทำให้เราเอาชีวิตรอดออกมาจากเหตุการณ์รถจมน้ำได้ในที่สุดนะฝากไว้ด้วยละกันนะครับผมและที่สำคัญนะครับอย่างแรกเลยถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยอย่าตกใจนะครับอย่าตกใจใจเย็นๆนะครับปล่อยเนื้อปล่อยตัวตามธรรมชาติ และทั้งหมดนี้ก็คือวิธีเอาตัวรอดในขณะลงเล่นน้ำรวมไปถึงวิธีเอาตัวรอดจากเหตุการณ์รถยนต์จมน้ำนะฮะที่จะสามารถช่วยชีวิตคุณได้ 100%
พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ